ช่วงเวลาสำคัญและเป็นนาทีทองที่ทำให้ดุอาของคุณถูกตอบรับ หลายคนนะครับที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนาะคนส่วนใหญ่จะสอนว่าช่วงเวลาที่ฝนตกช่วงเวลาที่ อยู่หน้าไบติลและช่วงเวลาที่ระหว่างไปนันอาซานวะลิอิกอมะห์ระหว่างอาซานแล้วก็กับอิกอมะห์ช่วงเวลาที่ เราเจอกับปัญหาคืออะไรต่างๆนะฮะแต่น้อยคนที่จะพูดช่วงเวลานี้ฮะ ซึ่งหลายคนส่วนใหญ่อยู่ในเวลานี้ซะด้วยซ้ำไป แต่ลืมใช้โอกาสนาทีทองนี้ในการที่จะทำให้ ช่วงเวลานี้ทำให้ดุอาคุณถูกตอบรับครับ นั่นก็คือนาทีแห่งการดีใจและก็ปลื้มปิติยินดีในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เนืมัดแก่คุณเช่น ยกตัวอย่างคุณอยากจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับหรือช่วงที่คุณมีความสุขและคุณได้มันน่ะ วินาทีนั้นจงขอดุอาแล้วก็สำนึกรู้คุณให้คุณรู้สึกอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ไม่ใช่แค่อัลฮัมดุลิลลาห์จบก็ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ เปลี่ยนใหม่ฮะ อัลฮัมดุลิลลาห์เสร็จปุ๊บให้คุณรู้สึก feeling ให้คุณรู้สึกฟินให้คุณรู้สึกลึกซึ้งแล้วก็คุณขอดุอาทันทีเลย คืออย่างนี้ฮะเวลาเรามีความสุขเรานึกถึงอัลลอฮ์หรือเปล่า บ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าเรานึกถึงอัลลอฮ์ตอนที่เรามีความสุขอัลลอฮ์จะนึกถึงเราตอนที่เรามีความทุกข์ และช่วงที่เรามีปัญหาหลายครั้งที่เราเผชิญกับปัญหาและเราขอดุอาและอัลลอฮ์ไม่ตอบรับก็เพราะว่าช่วงที่เราเจอกับความทุกข์เนี่ย เราลืมอัลลอฮ์นั่นเอง นี่คือ นี่คือสาระสำคัญมากๆเป็นประเด็นสำคัญที่เราจำเป็นต้องเข้าใจมันและให้คุณรู้สึก feeling อัลฮัมดุลิลลาห์ยาอัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทำให้ฉันได้ขึ้นบ้านใหม่ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทำให้ฉันได้รถคันใหม่ยาอัลลอฮ์ด้วยริสกีที่ฉันได้ในวันนี้ขอให้สิ่งนี้ได้หนึ่งสองสามดุอาไปเลยดุอาไปเลยดุอาไปเลยณวินาทีนั้นต่อยอดจากสิ่งที่คุณขอบคุณ ว้าว Amazing สุดๆลองไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจเนื้อหาดีๆแบบนี้คุณสามารถที่จะกดลงทะเบียนเรียนกับผมเพิ่มเติมได้เลยนะครับซึ่งวันที่ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับผมได้จัดสัมมนาหนึ่งชื่อสัมมนาว่าเจ็ดวิธีขั้นเทพปลดหนี้สินแบบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใครที่กำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สินก้อนโต หนี้สินกำลังหลอกหลอนชีวิตเรามาเจอกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนี้ที่โรงแรมอัลมีรอส ผมจัดสัมมนานี้เพื่อปลดหนี้สินให้กับใครหลายๆคนที่กำลังมีปัญหากับเรื่องนี้ ซึ่งตั๋วในการเข้าสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ผมให้ราคาพิเศษนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ แล้วก็ที่นั่งเนี่ยมีจำกัดมากๆตอนนี้มีคนลงทะเบียนเยอะมากแล้วเกรงว่าจะหมดไป รีบลงทะเบียนเพียงแค่จาก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เราจะเรียนกันตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงหกโมงเย็นหรือหนึ่งทุ่ม เจ็ดแปด ชั่วโมงเต็มที่เลย คุณจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการปลดหนี้สินแบบนบี คุณจะได้เจอ connection คุณจะได้เจอกองทุนรองรับหนี้สิน ซึ่งวันนั้นจะมี connection อีกมากมาย แล้วก็จะมีงาน จะมีธุรกิจที่จะเสนอให้คุณ และคุณมีธุรกิจอะไร คุณสามารถที่จะโปรโมทธุรกิจคุณได้ในวันนั้นเลย ลงทุนเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่คุณสามารถเอาความรู้ เอา connection ในวันนั้นไปต่อยอดเงินหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้ อย่าเสียดายเงินกับการลงทุน แล้วเจอกันในวันนั้นนะครับ เรามาปลดหนี้สินไปพร้อมๆกัน แล้วก็บอกลาหนี้สินที่หลอกหลอนคุณมาทั้งชีวิตครับ ขอให้คุณมีวันดีๆ และมีวันที่ยอดเยี่ยมครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ